สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กล้วยจะพาทุกคนไปรีสอร์ทเปิดใหม่โซนวังน้ำเขียวที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่บาหลีเลยค่ะ
คนวันนี้นะคะกล้วยพาทุกคนมาอยู่กันที่ Earth Element Eco Resort วังน้ำเขียวค่ะ บอกเลยว่าที่พักที่นี่เขาสวยมากๆค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งจะสวยขนาดไหนนั้นไปดูกันค่ะ
Earth Element Eco Resort เป็นที่พักแนวธรรมชาติ เพิ่งเปิดใหม่ให้บริการกับนักท่องเที่ยวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ที่พักเขาตกแต่งเป็นสไตล์บาหลี เสมือนเราอยู่บาหลีจริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ รีสอร์ทเขาตั้งอยู่ท้ายเขื่อนลำพะเพิงวังน้ำเขียวนี่เองค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ขับรถชิลๆประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วค่ะ เดินเข้ามาในรีสอร์ทบอกเลยว่าวิวสวยมากค่ะทุกคน และที่กล้วยชอบอีกอย่างก็คือมีลมพัดแบบตลอดเวลาเลยค่ะ ช่วงที่กล้วยไปเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ลมเย็นสบายมากค่ะ บอกเลยว่าฟินสุดๆค่ะ ที่นี่เขาจะมีห้องพักเพียงแค่ หก หลังเท่านั้นนะคะ ซึ่ง private สุดๆค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวจริงๆค่ะ ตัวบ้านพักจะตั้งอยู่พื้นที่ส่วนตัวค่ะ มีลานกว้างหน้าบ้านสามารถนำเต็นท์มากางได้นะคะ เราสามารถมองเห็นวิวภูเขาและวิวอ่างเก็บน้ำได้จากห้องพักเราเลยค่ะ ตัวบ้านเขาจะมีสองชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นล่างจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เป็นโซนนั่งเล่นค่ะ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ที่นี่เป็นบ้านพักสำหรับสองท่านนะคะ แต่หากมีเพื่อนมาด้วยก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ ท่านละเจ็ดร้อยบาทค่ะ และสิ่งที่กล้วยชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือห้องน้ำค่ะทุกคนค่ะบอกเลยว่ากว้างมากๆ เป็นห้องน้ำแบบโอเพนนะคะ แต่เป็นแบบส่วนตัวไม่ต้องกลัวใครจะมองเห็นเลยนะคะ เพราะว่าเขาปิดมิดชิดแน่นอนค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ครบครันเลยค่ะ เรามาพาแต่ตัวและเสื้อผ้ามาอย่างเดียวก็สามารถเข้าพักที่นี่ได้อย่างสบายเลยค่ะ เมื่อเราทำการเช็คอินและเข้าที่พักเรียบร้อย ก็จะมีพี่ๆเขานำ afternoon tea มาให้ค่ะ
เนี่ยพอเดี๋ยวพอบานขึ้นบนนี้นะเดี๋ยวมันก็
สบายไหม เออ สบายใจ
เผื่อ พี่นุ๊กกับแม่มาหา
วันที่สามเอ็ดอะแจ็คไปไหนอะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ค่าตั๋ว
ไหนแมงมุมลูก อ่ะได้ได้
นี่คือถ้าลอยนี่ก็ถือว่าก็ถือว่าว่ายน้ำแล้วเหรอ
พาชมบ้านพักเสร็จแล้วเก็บของเข้าที่เรียบร้อยเราก็อาบน้ำแต่งตัวไปถ่ายรูปกันค่ะ
สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปกล้วยบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปเขาปังทุกจุดจริงๆค่ะ ทริปนี้ต้องขอขอบคุณเฮียเล็กและเจด้านะคะ ที่พาเรามาพักที่ดีๆ สวยๆ แบบนี้กันค่ะ ถ่ายรูปกันอย่างจุใจเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปทานมื้อเย็นกันค่ะ ที่นี่เขาจะเตรียมเป็นชาบูให้เราหนึ่งชุดนะคะ ถ้าเราทานไม่พอก็สามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ
นกโผบิน บินไปไกลแสนไกล สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกเธอรักใคร
ผู้ที่เข้าพักจะได้พร้อม afternoon tea หนึ่งชุด มื้อเย็น หนึ่ง ชุดเป็นชาบูนะคะ แล้วก็อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทจริงๆ แต่อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะทุกคน ซึ่งราคาปกติเขาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ใครที่อยากได้ราคาโปรโมชั่นก็รีบทักหาที่พักเขาดูนะคะ
อะไรวะ
มีพริกน้ำปลาปะ
อ๋อแถวไม่มีพริกน้ำปลามาให้ เออ
เรียกว่าของเด็กไง
เออ แต่ตอนนี้กำลังเคิร์มอยู่
ตอนนี้จะหลับแล้ว
คืนนี้เหรอ
เออ
แล้วอาบน้ำไม่เรียบร้อย
ไม่มีใครสบายไปกว่าลุงแจ็คแล้วตอนนี้
มามันมืดมากเลยนะ
ผมว่าไข่ดาวนะ
อืมสั่ง
หนาวเลย ไม่ได้เลยครับ
อืม เดิน ข้าวต้มอร่อย มาลอง เดินไปตรงนั้นบนตรงเก้าอี้นะ
ไม่ใช่ยังโอนเลยนี่
ขอบคุณคร
เสียัเสีย
บ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ผมชื่อฟาดินครับ
ชื่อ
สิ่งที่กล้วยประทับใจที่พักของที่นี่ก็คือการบริการของพี่เจ้าของและพี่ๆพนักงานที่นี่ค่ะ ทุกคนบริการดีมากๆ ดูแลเราแบบเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ใครที่มองหาที่พักโซนวังน้ำเขียวกล้วยแนะนำมาที่นี่เลยค่ะ
อยู่ในไอโฟนน้ำแข็งรู้ตัวอีกทีก็ล้อหลุดไปแล้ว
หมา
ต้ามันขับรถอ่ะ
เขาเรียกเห็ดอะไรแล้วนะที่เรา
แป้งทอดปะ
ไม่ใช่
โอ้โห
เอาป้าย
โชว์แค่
เอาป้ายป้ากล้วยเลย
จุ๊บปลากล้วยเหรอจุ๊บปลากล้วยเหรอ
จุ๊บหน่อย
เอาจะขี้จมูกป้ายป้ากล้วยเลย
ไหนโชว์ร้องเพลงหน่อยสิ
แต่ว่าไลฟ์สดนี่ชัวร์ไลฟ์สด
ความเข้าใจของเขาเขาว่าหมัก
มันยังไม่
อันนี้เผ็ด
ไปไหนไปไหน
ช่วงต้นคลิปกล้วยได้พาไปดูที่พักสไตล์บาหลีกันแล้ว มาตอนนี้กล้วยพามาคาเฟ่สไตล์เกาหลีกันค่ะ ที่นี่คือร้าน Curve Cafe ค่ะ ตั้งอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ บอกเลยว่าร้านเขาน่ารักมากๆค่ะทุกคน ภายในร้านจะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เกาหลีเกาใจสุดๆเลยค่ะ มุมถ่ายรูปก็เยอะมากๆเช่นกันค่ะ ส่วนภายนอกร้านก็จะเป็นสไตล์สวนค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าลมพัดเย็นสบายมากๆนะคะ พื้นที่ของร้านเขากว้างมากๆค่ะ ใครที่มีตัวเล็กตัวน้อยก็พามาวิ่งเล่นกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้จิบน้ำเย็นๆใต้ร่มไม้นะคะ ลมเย็นๆพัดผ่าน บอกเลยว่ามันฮีลใจสุดๆเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยววังน้ำเขียวก็ลองมาแวะกันดูที่นี่นะคะ Curve Cafe วังน้ำเขียวค่ะ ส่วนทริปปีใหม่เที่ยววังน้ำเขียวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทริปหน้าก็จะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันค่ะ แต่จะไปที่ไหนนั้นโปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะ